สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันในเรื่องของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับแหมว่าทำไมเนี่ยมันยังไม่มีใครมาเคียงข้างฉันนะหรือเธอหรือเกินนะครับอ้าวมาดูกันนะครับเขาบอกงี้นะตามตำรานะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะสิ่งที่เป็นตัวกีดขวางกั้นขวางความรักนะที่จะมาเป็นสิ่งที่หอมหวานในชีวิตของคุณเนี่ยคืออะไรคือความเอื่อยนะมีแรงเอื่อยเขาเรียกว่ามีแรงเฉื่อยเยอะนะครับแล้วก็ความขี้เกียจเนี่ยนะของคุณเองนั่นแหละนะครับนะที่ทำให้นะคนที่ว่าเป็นว่าที่ที่ว่าเป็นคนรักของคุณนะเป็นคนที่ นะที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ยนะโอ้โหมันทำให้รู้สึกจืดจางนะครับนะหรือว่าชีวิตจืดชืดนะออกทรงน่าเบื่อนะครับดังนั้นเนี่ยนะตัวคุณเองก็ต้องปรับตัวนะครับนะให้มีอะไรมีความกระฉับกระเฉงนะมีความ active นะหรือว่ามีความที่เขาเรียกว่าน่าสนใจนะดึงดูดคนที่เรารักนะดังนั้นคุณเองต้องกระปี้กระเป๋าหน่อย active นิดนึงนะครับความรักก็จะได้นะ มีแล้วก็มีความหอมหวานในความรักกับคนที่คุณหมายปองเอาไว้นะครับอ้าวเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับทุกคนนะครับขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม